ท่าที่ผมดูราคาตามตลาดเนี่ยผมว่ามันถูกมากๆเลยนะด้วยคุณภาพด้วยเลขไมล์ด้วยปีพูดเลยว่าราคาแสนกว่าบาทปี สองพันสิบหก ลองไป search ดูแทบไม่เห็นแล้วนะแต่ว่าวันนี้มีอยู่คันหนึ่งนะครับที่ร้าน มาริโอ้มอเตอร์ นะครับจัดราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน รถปี สิบหก คันนี้มันจะ สองแสน กว่าแล้วนะครับถ้าปี สิบหก นะ สองแสน up แล้วโอเคเรามาดูกันดีกว่าคันนี้ก็อย่างที่บอกครับโครงสร้างเดิมหมดเลยแล้วก็เรื่องของระบบไฟก็อาจจะเป็นแบบ multi-reflector แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยไม่มีกระเทาะเลยนะเป็นสีที่สวยพอสมควรนะครับแต่ว่าความรู้สึกของผมอะสีแดงมันก็ดูเด่นดีนะแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ลองดูคันอื่นได้นะครับแต่วันนี้ผมรีวิวคันนี้ก่อนส่วนแม็กนี่ก็จะเป็นตัว Suzuki ตรงรุ่นเลยนะครับหาได้ยากนะเพราะว่าบางคนเขาไปเปลี่ยนแม็กกันหมดแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแม็กเดิมโรงงานอยู่นะครับสเปคยางอยู่ที่หนึ่งแปดห้านะครับห้าห้าอันนี้ขอบสิบห้านะครับสเปคดีโอเคประมาณนี้เออแจ้งตามตรงเลยคันนี้มีเก็บสีนะครับเพื่อความสวยงามนะผมแจ้งอย่างนี้เลยตัวนี้ไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับส่วนใหญ่ตัวนี้น่าจะเป็นตัว จี แอล เอ็กซ์ นะครับมันก็จะมีตัว จี แอล จี เอ แล้วก็ จี แอล เอ็กซ์ นะครับ จี แอล เอ็กซ์ ก็คืออยู่บนบนสุดละอ่ะมาดูออปชันด้านในเดี๋ยวผมเข้าไปให้ดูช่วงล่างแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับคาสตาร์หมดเลย ตัวนี้ระบบ Push Start นะครับคลิกได้เลยเลขไมล์นะครับคันนี้ไมล์แท้สามารถตรวจสอบได้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พัน กว่าโลแล้วก็พวกหน้าจอพวกนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับเล่นสบาย
ธรรมนูญ เพียงคลิกเข้าไปและเลือกร่างพระราชบัญญัติที่สนใจจะร่วมแสดงความ
นี่เห็นไหมเอ้ยทำไมมันรู้สึกว่าดังจังเลย เสียงดังนะอ่ะโอเคคันนี้น่าจะมีการเปลี่ยนท่อมานะครับอ่าน่าจะเปลี่ยนท่อมานะมันมีรู้สึกว่ามันดังมากขึ้นนะครับแล้วก็พวงมาลัยต่างๆนะครับก็อยู่ในสภาพที่ดีมีแบบตามอายุการใช้งานนะครับตัวนี้มีล็อกๆหน่อยๆอ่ะเป็นไฟเอ่อเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction กล้องมีให้หนึ่งตัว นะสำหรับรถราคาแสนกว่าบาทนะครับตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์ประหยัดน้ำมันพอสมควรเกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายแล้วก็รถเล็กกระทัดรัดมันก็เหมาะสมกับที่จอดอะไรพวกนี้นะครับเบาะเป็นเบาะผ้านะอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันดีกว่า สำหรับคนที่แบบชอบรถที่พอใส่ของได้อะผมว่าคันนี้ตอบโจทย์แต่ว่าอาจจะไม่ได้ของที่มันเยอะขนาดนั้นนะพอใส่ได้อะตอบโจทย์ผมว่าตอบโจทย์เลยแต่เพื่อนๆครับเราพับเบาะเข้าไปสิใช่ไหมใครที่ไปแบบสองคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วของมาเยอะเงี้ยก็พับเบาะเข้าไปได้ก็ถือว่าตอบโจทย์อีกอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าคันนี้มันใส่จักรยานได้เปล่าหรือเพื่อนๆที่แบบว่าใครใช้ Swift อยู่ก็แชร์ความรู้เข้ามาได้ติดฟิล์มรอบคันเลยคันนี้ หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพัน แค่นี้ครับ ยอดผ่อนก็อยู่ประมาณ สองพัน ไปปลาย สามพัน ต้นๆนะครับก็อยู่ที่เครดิตเลยถ้าเกิดว่าวางเงินดาวหน่อยเนี่ยโอ้โห ก็จะผ่อนอยู่เท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าวางเงินดาวสัก ห้าหมื่น เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทเท่านั้นเองสบายมากคันนี้นะครับใครที่แบบว่ามองหารถที่ประหยัดน้ำมันเล็กๆกระทัดรัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์พี่ๆแล้วแหละรับประกันเครื่องยนต์คันนี้หรือชุดเกียร์คันนี้อยู่ที่สูงสุด สิบ ปีหรือ หนึ่งแสน กิโลเมตรเครื่องยนต์อยู่ สามสิบหก รายการชุดเกียร์อยู่ สามสิบสาม รายการนะครับแล้วก็เดี๋ยวก่อนส่งมอบเนี่ยผมเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้อีกใครที่สนใจอย่าลืมคอมเมนต์มาครับ